หลังจากที่พระเอกมุ่งเดินทางมาถึงที่แดนเทพโบราณแล้ว ซึ่งสถานที่นี้ก็เรียกได้เลยว่าเป็นคล้ายๆกับห้วงอวกาศนะครับ แต่ก่อนที่จะมุ่งเดินทางเข้าไปก็จะมีประตูมิติที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ เพื่อส่งผู้คนที่มีความสามารถพรสวรรค์แต่ละดินแดน มุ่งเดินทางเข้าไปยังสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับจึงทำให้ในตอนนี้ก็จะมีเหล่าอัจฉริยะมากมายทั่วดินแดนเลยก็ว่าได้ ที่มีความสามารถอยู่ในระดับขั้นตัดวิญญาณนะครับ พวกเขาก็ได้มารวมตัวกันอยู่ยังสถานที่แห่งนี้แล้ว แต่ว่าในตอนนั้นเองก็ดูเหมือนว่าจะมีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ตัวเขาที่มาถึงเป็นอันดับสุดท้าย แต่ทว่าก็ไม่ได้มีที่นั่งมากพอนะครับ ที่จะให้เขานั้นเข้าไปได้ ในตอนนี้ก็พยายามที่จะบุกเข้าโจมตีคนอื่นๆนะครับ แต่ในด้านความแข็งแกร่งของเขาถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับขั้นตัดวิญญาณก็ตามนะครับ เปรียบเทียบกับความสามารถของคนอื่นแล้ว ตัวเขานั้นไม่สามารถที่จะเอาชนะคนอื่นได้เลย พยายามที่จะเข้าไปเพื่อยึดครองเอาสถานที่นะครับ แต่ก็ถูกอาณาเขตทำการโจมตีจนตัวเขานั้นได้รับบาดเจ็บไป เป็นผลที่ทำให้ในตอนนี้ตัวเขาก็ได้เล็งเป้าหมายมาหาพระเอกแล้ว ก็คิดว่าพระเอกนั้นก็อาจจะเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดของเหล่าคนที่มายังสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็เลยพุ่งเข้าไปเพื่อทำการเข้าโจมตียึดที่ของพระเอกไป แต่สุดท้ายพระเอกก็ได้นำเอาสัตว์อสูรของเขานะครับเป็นอสูรคางคกสายฟ้าทำการเข้าโจมตีสวนกลับเข้ามาเหมือนกัน จึงทำให้ตัวเขาในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่าถูกการโจมตีของพระเอกเข้าไปแบบเต็มๆนะครับ จนสุดท้ายแล้วตัวเขาเองก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ในจุดๆนี้ไปนะครับ และหลังจากที่ทุกคนได้มากันครบมากันพร้อมแล้วธานุโซที่เป็นผู้คุมสถานที่แห่งนี้ เพื่อที่จะพาทุกคนเข้าไปนะครับ ตัวเขาก็ได้นำเอาอาวุธวิเศษให้แก่แต่ละคนไป ซึ่งอาวุธนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเตาปรุงโอสถนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครมีอันตรายหรือว่าอยากจะออกจากดินแดนเทพโบราณแห่งนี้ ก็สามารถออกมาได้โดยตรงเลยนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะได้มุ่งเดินทางเข้าไปในดินแดนเทพแห่งนี้เหมือนกัน ซึ่งแต่ละคนก็จะแยกย้ายไปยังสถานที่ต่างๆนะครับ พวกเขาก็จะถูกส่งมาโดยแบบว่าที่ไม่เหมือนกันนะฮะ เป็นการสุ่มๆไปยังที่แห่งนั้น โดยพระเอกที่มาถึงยังดินแดนเทพโบราณแล้ว ตัวเขานั้นก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะถึงแม้สถานที่แห่งนี้มันจะได้ถูกทำลายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่มันก็ยังคงเหลือสิ่งที่ทำให้เขานั้นคิดว่าสถานที่แห่งนี้ในอดีตมันเป็นสถานที่ที่แบบว่ารุ่งเรืองมากๆนะครับ อุดมสมบูรณ์ แม้แต่กระทั่งเสาที่แบบว่าทำการสร้างอาคารขึ้นมา ก็ยังเป็นเสาที่ทางถูกขึ้นมาจากหินวิญญาณอีกด้วย ในตอนเองพระเอกก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้นนะครับ ดินแดนที่มีความแข็งแกร่งขนาดนี้ทำไมถึงสามารถถูกทำลายไปได้ ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่พระเอกนั้นสงสัยเท่านั้นนะครับ ก่อนที่ตัวเขาเองจะทำการสำรวจสถานที่ต่างๆ เพื่อหาสิ่งที่ตัวเขานั้นพอจะสามารถทำการดูดซับฝึกฝนได้นั่นเองนะครับจนในตอนเองพระเอกก็ได้ไปเจอกับป้ายศิลาแห่งหนึ่งนะครับผม เหมือนกับว่ามันมีพลังงานจิตวิญญาณซ่อนอยู่ยังใต้ป้ายแห่งนี้นะครับ พระเอกก็ได้ทำการดึงมันออกมา จนตัวเขาก็ได้ไปเจอจริงๆนะครับได้ไปเจอกับพลังงานออร่าสุดแข็งแกร่งมากมายนะครับที่พอจะทำให้ตัวเขานั้นหลอมรวมลองสร้างเสริมความแข็งแกร่งให้กับพลังงานจิตวิญญาณของเขานะครับในตอนเองพระเอกก็ทำการดูดซับมันเข้าไปแต่ทว่าในระหว่างนั้นเองมันก็มีนายน้อยจากนิกายต้าหลัวหรือว่านายน้อยจากนิกายดาบนะครับตัวเขาที่มุ่งเดินทางมาเจอพระเอกแล้วก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ของนิกายดาบของพวกเราเจ้ารีบหนีออกไปจากที่นี่ซะอย่าหาว่าข้านะไม่เตือนเลยละกันแต่ว่าคิดเลยว่าพระเอกนั้นจะยอมนี่ครับพระเอกมาถึงที่นี่ก่อนอยู่แล้วนี่ฮะตัวเขานั้นก็ยังยืนหยัดในการดูดซับพลังต่อไปจนนายน้อยจากนิกายดาบคนนี้ก็ได้ทำการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกด้วยทักษะวิชาดาบของเขานะครับแต่พระเอกก็ได้นำเอาสัตว์อสูรคางคกสายฟ้าป้องกันการโจมตีนั้นเอาไว้อย่างง่ายดายจนตัวเขานั้นก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกก็สัมผัสได้ถึงเพียงแค่ระดับตัดวิญญาณขั้นต้นเท่านั้นนะครับแต่ทำไมดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งมากกว่านี้มากพอสมควรนี่ฮะตัวเขาก็คิดน้อยคิดใหญ่เลยทีเดียวนะครับว่าจะทำการโจมตีต่อพระเอกหรือเปล่าจนพระเอกในตอนนี้ก็สามารถดูดซับพลังได้สำเร็จนะครับผมจนนายน้อยจากนิกายตาหลัวที่เห็นแบบนี้ตัวเขานั้นก็รู้ได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าต่อสู้ต่อไปเกรงว่าก็คงจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพระเอกเป็นแน่ในตอนนี้ก็ต้องรีบทำการโจมตีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเขานะครับเปิดใช้รูปแบบร่างอวตารขนาดใหญ่ทำการเข้าโจมตีฟาดฟันพระเอกเข้าไปนะครับก่อนที่จะใช้โอกาสนี้ในการรีบหลบหนีออกไปจากที่นี่เหมือนกันแต่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะยอมคนที่คิดจะทำการโจมตีจัดการเขาไม่มีใครสามารถหนีรอดมีชีวิตออกไปจากที่นี่ได้แม้แต่คนเดียวพระเอกนำเอาธงวิญญาณของเขามาพุ่งเข้าไปโจมตีสวนกลับนะครับนายน้อยจากนิกายต้าหลัวถึงแม้ว่าจะพยายามหนีออกจากพระเอกไปก็ตามแต่สุดท้ายก็ได้ถูกพระเอกโจมตีสกัดเอาไว้อยู่ดีนะครับก่อนที่พระเอกจะได้นำเอาระฆังศักดิ์สิทธิ์ของเขาทำการครอบร่างของนายน้อยจากนิกายต้าหลัวเอาไว้ก่อนที่พระเอกจะทำการโจมตีเข้าไปแบบรัวนะครับจนตัวเขาในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะพยายามในการป้องกันการโจมตีของพระเอกไว้สุดท้ายก็ถูกพระเอกจัดการไปอยู่ดีนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้ตายไปโดยตรงนะครับพระเอกทำการกักขังเอาไว้ที่ระฆังศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อทำการดูดซับพลังจิตวิญญาณจนกว่าตัวเขานั้นจะตายไปนะครับก่อนที่จะได้เอาสมบัติทั้งหมดที่แบบว่าอยู่ในกระเป๋าสมบัติมาอยู่ในการครอบครองของเขาแทนในระหว่างนั้นเองพระเอกก็มุ่งเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนะครับเพื่อค้นหาสิ่งที่เขานั้นต้องการตามหาเศษเสี้ยวพลังงานบางอย่างหรือว่าสมบัติที่ยังหลงเหลือในแดนเทพโบราณแห่งนี้นะครับจนผ่านระยะเวลาไปไม่นานพระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับก็จะสามารถจัดการนายน้อยจากนิกายต้าหลัวไปได้ ดึงเอาสมบัติในกระเป๋าสมบัติของเขาออกมาทั้งหมด ก็จะมีหินคริสตัลวิญญาณระดับสูงมากมายเลยทีเดียวนะครับ ถือได้เลยว่านิกายต้าหลัวเป็นนิกายที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ แม้เพียงแค่ศิษย์หนึ่งคนก็มีทรัพย์สมบัติที่แข็งแกร่งขนาดนี้ แต่ทว่านายน้อยจากนิกายต้าหลัวตัวเขานั้นก็ยังไม่ได้ตายไปแต่อย่างใดนะครับ ใช้โอกาสที่พระเอกเผลอทำการแยกจิตวิญญาณเข้าไปในดาบของเขาพุ่งเข้ามาในการโจมตีพระเอกนะครับ แต่ทว่าก็ถูกพระเอกจัดการฆ่าไปอยู่ดีเพราะพระเอกนั้นเตรียมตัวในการรับมือเอาไว้อยู่แล้วนะครับจนในตอนนี้พระเอกก็เลยสามารถจัดการนายน้อยจากนิกายต้าหลัวได้รับสมบัติทั้งหมดของเขามาอยู่ในการครอบครองหมดเลย ซึ่งสิ่งที่พระเอกนั้นสนใจที่สุดนะครับ มันก็จะเป็นป้ายหยกแผ่นหนึ่งซึ่งป้ายหยกนี้เป็นคล้ายๆกับแผนที่นะครับของดินแดนเทพโบราณแห่งนี้ สามารถไปได้ทุกๆที่ที่อยู่ในดินแดนเทพโบราณนะครับ พระเอกเลยเลือกไปยังสถานที่แห่งหนึ่งนะฮะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสถานที่แห่งนี้มันคือสถานที่ไหน เพราะตัวเขาก็ได้สุ่มมาเหมือนกัน ซึ่งพอพระเอกมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้ มันก็เป็นคล้ายๆกับสถานที่อื่นๆนะครับ เป็นแดนเทพโบราณที่ถูกทำลายไปหมดแล้วนะฮะ ก็จะเหลือเพียงแค่ซากปรักหักพัง ที่ยังคงเหลือเอาไว้ยังสถานที่แห่งนี้เท่านั้น แต่ว่าพระเอกก็สามารถสัมผัสได้เลยนะครับ ว่าก่อนหน้านี้ดินแดนแห่งนี้ถึงแม้ว่าจะถูกทำลายไปแล้ว ในอดีตก็คงจะเจริญรุ่งเรืองมากๆนะครับ มันเกิดเป็นภาพฉายขึ้นมาในหัวเขา ในตอนที่ดินแดนแห่งนี้ มันอุดมสมบูรณ์ มีผู้คนมากมาย ผู้ฝึกตนมากมาย แข็งแกร่งมากๆนะครับ แม้แต่กระทั่งเด็กน้อยตัวเขานั้นก็ยังมีความสามารถพรสวรรค์ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวพระเอกเองก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้นนะครับ ในการที่แบบว่าดินแดนเทพโบราณแห่งนี้ถูกทำลายไป มันก็คงจะต้องมีใครบางคนที่แข็งแกร่งมากๆ ที่สามารถทำให้ดินแดนเทพโบราณนี้ทำการถูกทำลายไปนะครับ ซึ่งพอพระเอกพูดจบทันแล้วครับผมก็เหมือนว่าจะมีการโจมตีสุดแข็งแกร่งของใครบางคน เป็นฝ่ามือขนาดใหญ่จากพลังศักดิ์สิทธิ์ทำการเข้าโจมตีดินแดนเทพโบราณแห่งนี้นะครับ จึงทำให้การโจมตีนั้นเพียงแค่การโจมตีเดียวเหล่าผู้ฝึกตนในดินแดนเทพแห่งนี้นะครับพยายามป้องกันเอาไว้ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะต้านทานการโจมตีนั้นได้ การโจมตีเดียวเท่านั้นพระราชวังแห่งดินแดนเทพโบราณแห่งนี้ ถูกทำลายไปพริบตาเลยทีเดียวนะครับ ในตอนเองพระเอกที่ได้เห็นแบบว่าภาพความทรงจำเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตัวเขานั้นก็รู้สึกตกใจมากกว่าเดิมนะครับ ใครกันแน่ที่แข็งแกร่งขนาดนั้นทำการโจมตีแดนเทพโบราณเพียงแค่การโจมตีเดียว สามารถทำลายดินแดนเทพโบราณแห่งนี้ได้เลยนะครับ แต่ในระหว่างที่พระเอกกำลังสงสัยคุ้นคิดเรื่องต่างๆนะครับ ในตอนเองก็ดูเหมือนว่าจะมีการโจมตีของใครบางคนทำการเข้าโจมตีพระเอกมานะครับ ซึ่งใน EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับผมสำหรับตอนที่ล่าสุดนะครับสำหรับตอนหน้าคลิปหน้า EP หน้าเดี๋ยวจะมาต่อได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเสียบ